อุ้ย นั่น นั่น เอาตีนเคลียร์
ลูกมันใช้สาวเล่นไม่ได้ครับ
มือบ่ว่างก็ใส่ตีน เฮ้ยเด็กน้อย A B C D E F G S I J K L M N O P
I J K L M N O P
Q R S
สิกัดอยู่นี่ทุกคน
T U V
มันสิกัดแล้ว
W X Y
Y S
and Z ไม่มีใครไปหรอกลูกนั่งตรงนี้เนี่ยพี่ดูลูกอยู่นะ
นี่จะสิไปจะสิไป จะสิไปไซ
รอ
จะสิไปไซจะสิเล่นยัง
นี่โอ้ตุบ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  อู้ดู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 
โอ้ 8 เดือนครับ
โอ้ย
สิไปไซล่ะ
ฮัลโหล เจสซี่ละปีนใครลายใครลาย เอา
ลูกจะไปไหน ลูกจะไปไหนแม่ถามก่อน
เอาตบมือแล้วเอานี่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 
ลูกจะไปไหน
นี่แปะแปะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ ว้าว
ตบมือแปะแปะ
ว้าว
ตบมือแปะแปะเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะลูก เฮ้ย เฮ้ย ดาวอันนี้สีอะไรครับ สีส้มตบมือครับ สีฟ้า สีอะไรอีกอันนี้นกฮูกนกฮูกตาโต นกฮูกตาโตนะ เนี่ยอุ้ย ฮัลโหลอยากไปเที่ยว
น่าน่าน่า
มาหาป้าอยู่โกดังนี่มา เด็กน้อย
ป้าเลี้ยงเอาเด้ออย่าเอาไปปล่อยไว้ให้ป้ามินนี่เลี้ยง
เออปล่อยไว้มือหนึ่ง
เออ
ให้ไปอยู่กับป้ามินนี่นะ
<laughs> ให้ป้ามินนี่เลี้ยงคนเดียวเลยนะ
ไปไหม 10 นาที มาเอาเด้อ มาเอาขึ้นไปเด้อ ป้ามินนี่ ตบมือแปะตบมือแปะแปะแปะจ้าดึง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 จ้าดึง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  ป้าขอเลี้ยง5 นาที เอาหานาทีพอติป้ามินนี่5 นาทีพอเหรอ ไม่พอมั้งเนาะฮัลโหล5 นาทีไม่พอหรอกนะ อันนั้นยัดเข้าไป <laughs> ชี้กัน เบิ่งในกัดทุกอย่างย่าเดี๋ยวกูไปเอาปลาสมมาให้จับไว้เด้อ
ปลาส้มกัดมือแม่ไหม
ห้องน้ำกูแท้
กัดมือแม่ไหม ไม่ต้องร้องตามนะ เรียบร้อยแป้ง
อันนี้ลูกกัดอันนี้
เขาไม่ได้จะไปไหนอ่ะ ปีนกูคืนเลย
อันนี้นี่นี่อันนี้นี่อ่ะปลาให้นี่
เนี่ยเขามาแล้ว
อันนี้กัดได้ครับ พูดไอ้ย่างไปใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้อยู่เฮียนนี่
สิไปน้
ปิดประตูซื้อกายโอ้ยเนาะ เอ็นดูน้อง อ่ะกัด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  กัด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  อย่างนี้เลยใช่ไหม น่ารักมากอะพี่ๆเขาบอกคาโลน่ารักมากครับ ขอบคุณครับ
น่ารักเป็นตัวแบบนี้เหรอ
<laughs> นี่ตัวน่ารักเป็นตัวแบบนี้
น่ารักเป็นตัวแบบนี้เหรอเนี่ย ฮะ <laughs> น่ารักเป็นตัวแบบนี้เหรอครับ
ตบมือแล้วก็ตบตบตบหากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน
แขวกำลังขึ้น
นาสีทั้งทึง หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน
แป้ง ลูกกูก็เป็นแท็กซี่
หากว่าเรากำลังมีทุกข์ปลดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งอยากจะมีอะไรกันเล่ายังตบมือพันแปะแปะแปะ ค้านได้มานี่ละบันเทิงแท้ หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน
ดูตั้งแต่อยู่ในท้องเลยพี่ๆเขาบอก พี่ๆเขาบอกว่าดูตั้งแต่น้องอยู่ในท้องแม่
เต่า
ไม่ออกสักทีใช่ไหม
เต่า มีสีขา
พี่เขาบอกว่าดูตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ไม่ออกมาสักที แม่ก็เลยได้ไปผ่าออกเลย
ผูกผูกโพโพ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วพี่น้องยิ้มแล้ว
ทาครีมอะไรให้น้องทำไมผิวใสจังครีมอย่างแนวล่ะ
จะไล่ตัว
มียูเซอรีนมีอะไรบ้างไม่ได้ดูเลยตอนนี้
เต่า เต่าเต่า มันจะมีครีมแบบที่เป็นผื่นโดยเฉพาะทาปุ๊บยุบปับ ดับตุ่มผดเด็กเยอะไงนั่งดีๆลูก
ช่วยด้วย ทุกคนเบิ่ง
เต่า เต่า
เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเอาโลด
มีสีขา
เบิ่งเอาโลด
สีตีนเดินมา
ความวุ่นวายกำลังจะบังเกิด
มันดำหัวปุบปุบโผโผ เต่าเต่าเต่า ขี้เดียมเป็น
พอดิ๊กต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 ิ๊ก ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้น
อ่ะ
เด็กอยากยืน
เต่าเต่าเต่า
เมื่อเด็กที่หัดยืนกำลังอยากจะยืนอยากจะใช้วิชา
จีตีนเดินมามันดำหัวปุบปุบโผโผอ่ะมันดำหัวปุบปุบโผโผอ่ะเต่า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 มีสีขาสีตีนเดินมามันดำหัวปุบปุบโผโผ อ่ะเยอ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 ะดึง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 จ้ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงพ่อใหญ่ นั่งดีๆ นั่งดีๆโอ้โอ้
นั่งดีมึงอยู่ตัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮัลโหลนี่ป้ามีอันนี้ลูก นี่ นี่กับกับนี่นี่กับกับนี่ตับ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 
เอาที่กัดออกจะร้องไหมพนะแป้งเขาจะว่า เอาที่กัดออกสิลองบอก
ใช้เพิ่งสิร้องให้เพิ่ง
ทุกคนเบิ่ง
ป้าขอลูก
ชีวิต
ป้าขอครับวิแห้งหยาดได้นะจับไว้สองมือบักแน่นเลย
จ้าสิไปซ้ายดอกโอ้ยเนาะ
จ้าเอ๋ ฮัลโหล
โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สิว่าพี่ แม่กับน้อยกับลูกแล้วล่ะป้าแม่ยาย
นี่จะพูดน้อย
เอาคนไหวแล้ว นั่งลงลูก ปุ้นเนี่ยเบิ่งพี่ดูหนูอยู่นะ พี่ดูคาโลนอ่ะ ได้เต่าเต่ายังไงเต่าเต่าเต่า
อย่าค้านไป
อุ้ย ห้องใส่เด็กนะว่าเต่าเต่าเต่าเออเต่ามีชีขาชีตีนเดินมามันดำหัวผุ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 มันดำหัวผุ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 จ้ามาจ้าติงตามาจ้าติงตามาจ้าติงตาเยอะ เยอะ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 ตับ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  เอ๊ะตับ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 
เขียวขัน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 เขียว
ตับตับตับ ใจ ใครดูอยู่น่ะ
วันนี้เด็กไม่กรีดการ์ดเลยอะ
ใครดู
ใช่ไหม วันนี้เด็กเป็นไร
โอ้ว้าว ดอกโดนไปดอกหนึ่ง จับปูดำนี่ตา ตา อันไหนนี่ตา ตาอยู่นี่นี่ นั่น นาน เครียดให้หมู่ให้จังเครียดให้หมู่เนาะ
ลูกแม่จะต้องแต่งหน้า
เบิ่งเนี่ย มันต้อง นี่คือสิบ่อยู่แล้วนี่คือสิไปเออไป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 
เรียบร้อย แม่ต้องไปแต่งหน้าแม่ต้องแต่งหน้าเนี่ยยังไม่แต่งหน้าเลยทุกคน
กัดเลย อ๋อ อ๋อ คาโลปลาสีหยองเลยเด้ คุณ สิไป จะไปไหนลูก ฮะ เยอะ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 ดึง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 เยอะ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  เยอะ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 ดึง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 เจ้าดึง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 เยอะ น้ำลายเต็มเลย เออโอเคโอเคไปไป
เสาเลเส้นเราแล้ว
บายบาย บายบายครับ
บายบาย
บายบาย เอาไปป้าป้าป้าพาไปไป
วันนี้งอแงได้ดิเบิดมือแล้ว
ใช่ ดึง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 เยอะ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 ดึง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 
วันนี้การลงงอแงทั้งวันเลยค่ะ
หายน้ำนมพึ่งขึ้นมาเนี่ย ไปไปไปสิพาไปไปแป๊บเดียว
เครทุกคนเดี๋ยวขึ้นใหม่นะ